สวัสดีครับ ผมนาย Paramet Phuangphun รหัส 63100143 Sec 6นะครับ วันนี้จะมาอธิบาย การยืดเหยียดแบบหยุดนิ่งค้างไว้ Static Stretching นะครับ การยืดเหยียดแบบนี้คือการยืดเหยียดกล้ามเนื้อกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง หรือหลายกลุ่มออกไปให้ได้ระยะหรือมีมุมการเคลื่อนไหวมากที่สุด และพยายามรักษาสภาพนั้นไว้ ให้คงอยู่หรือหยุดนิ่งค้างไว้ณตำแหน่งนั้น ในขณะที่การยืดเหยียดกล้ามเนื้อโดยใช้แรงกระทำจากภายนอกนะครับ วิธีนี้วิธีการยืดเหยียดแบบหยุดนิ่งค้างไว้นะครับ จัดได้ว่าเป็นการยืดเหยียดที่เพิ่มความอ่อนตัวและมีความปลอดภัยมากที่สุด การยืดเหยียดแบบหยุดนิ่งค้างไว้นะครับ เป็นเทคนิคการยืดเหยียดที่ดีในการผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ช่วยลดการปวดเมื่อยตึงของกล้ามเนื้อ จะต้องเคลื่อนไหวในแต่ละท่าอย่างช้าๆนุ่มนวล แล้วก็โดยให้กล้ามเนื้อและข้อต่อยืดเหยียดออกให้มากที่สุดเท่าที่สามารถจะทำได้ โดยให้รู้สึกตึงของกล้ามเนื้อ แต่ไม่ต้องรู้สึกปวด การเจ็บกล้ามเนื้อและข้อต่อนั้นก็คือการยืดเหยียดแบบให้กล้ามเนื้อมันได้รับรู้ครับ ให้ค้างหรือหยุดการเคลื่อนไหวในตำแหน่งสุดท้ายของการเคลื่อนไหวในท่านั้นไว้ประมาณ 10 ถึง 30 วินะครับ หรือใช้วิธีการนับเลขค่อยๆนับไปทีละวิครับ แล้วจึงผ่อนกลับสู่และท่าเริ่มต้น ให้ค่อยๆผ่อนกลับมาจะได้ไม่มีอาการบาดเจ็บ แล้วก็ควรปฏิบัติซ้ำในแต่ละท่าอีกครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มกล้ามเนื้อที่สำคัญที่ต้องใช้ในการฝึกซ้อมการแข่งขันนะครับ อย่างเช่นถ้าฟุตบอลก็ให้ยืดขาเยอะๆ ยืดกล้ามเนื้อขาเยอะๆ ถ้าเป็นประตูก็ให้ยืดทั่วร่างกายเลยครับ เพราะว่าใช้ทั้งร่างกายเลย โดยเฉพาะแขน แขนก็ต้องคอยยืดครับ ต่อไปผมจะสาธิต การยืดเหยียดแบบหยุดนิ่งค้างไว้ของกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า ต้นขาด้านหลัง กล้ามเนื้อหลังแล้วก็กล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับ ไปดูกันครับ ขออนุญาตตั้งกล้องนะครับ ครับ ท่าแรกนะครับ เป็นการยืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้านะครับ ให้เราทำตัวตามสบายเลยครับ ไม่ต้องเกร็งครับ อย่าไปเกร็งครับ ยืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้านะครับ ให้ดึงขาหลังขึ้นมา เริ่มข้างที่ถนัดก่อนก็ได้ครับ ข้างขวานะครับ ค่อยๆดึงครับ อย่างนี้ปุ๊บ ให้เราค่อยๆดึงนี้ครับ มันจะตึงตรงนี้มากเลยครับ แล้วก็นับค้างไว้นะครับ สัก 15 วิครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 แล้วค่อยๆปล่อยนะครับ ทำอีกข้างครับ ดึงขึ้นมา แล้วก็ดึงให้สุดครับ เท่าที่จะทำได้ เรารู้สึกตึงแล้วเราก็ค้างไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 ค่อยๆปล่อยนะครับ จะได้ไม่เจ็บ ต่อไปเป็นกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะครับ ให้ยกขาขึ้นมาครับ แล้วให้เรายก ให้เอามือยกขึ้น ให้ตึงๆ ให้สูงที่สุดครับ เท่าที่จะทำได้นะครับ แล้วค้างไว้ 15 วินะครับ ยกขึ้นมาครับ แล้วก็ดึงให้ตึงที่สุด มันจะตึงต้นขาด้านหลังมากครับ นับค้างไว้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 แล้วค่อยปล่อยนะครับ ทำอีกข้างนะครับ ยกขึ้นมาครับ แล้วก็ใช้มือยกขึ้นให้ตึงที่สุด เมื่อตึงแล้วก็นับครับ นับนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 ค่อยๆปล่อยนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นกล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับ ท่านี้ให้เราค่อยๆเอามือเท้าเอวนะครับ ค่อยๆแอ่นไปข้างหลังนะครับ มันจะตึงหน้าท้องมากครับ ทำค้างไว้ 15 วินะครับ ดูนะครับ เมื่อตึงสุดแล้วนับถึง 15 นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 แล้วค่อยๆขึ้นมาครับ มันจะตึงมากครับ ต่อไปกล้ามเนื้อด้านหลังนะครับ ให้เราเอามือก้มยืนตรง ยืนตรงนะครับ แล้วก็มือก้มไปแตะปลายเท้า ถ้าไม่ถึงก็ทำให้ตึงที่สุดนะครับ เมื่อตึงได้ที่แล้วก็ให้ค้างไว้ 15 วินะครับ ครับ ตึงแล้วนะครับ ให้ค้างไว้ 15 วิครับ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 ครับ ท่านี้จะได้ต้นขาด้านหลังด้วยนะครับ มันจะตึงทั้งหมดเลยครับ ก็จบการสาธิตแล้วนะครับ ทุกท่านะครับ การยืดเหยียดแบบหยุดนิ่ง ต้องวอร์มก่อนเบาๆก็ได้ครับ สะบัดสะบัด วิ่งวิ่งอยู่กับที่เหยาะๆ มันจะเป็นการยืดกล้ามเนื้อของส่วนนั้นนะครับ ค่อยๆยืด ให้ค่อยๆทำครับ มันจะได้ไม่เกิดอาการบาดเจ็บ แต่อาจจะเจ็บเล็กน้อยครับ เพราะว่ามันยืดกล้ามเนื้อให้คลายผ่อนคลายครับ แล้วก็การยืดกล้ามเนื้อแบบหยุดนิ่งนะครับ สามารถนำไปใช้ได้การทุกอย่างเลยครับ การออกกำลังกาย การแข่งขัน หลังการแข่งขัน หรือก่อนการแข่งขันกีฬาครับ มันเป็นการวอร์มกล้ามเนื้อ แล้วก็การผ่อนคลายของกล้ามเนื้อครับ ทำท่าประมาณ 10 ถึง 30 วิครับ 15 วินี่ก็กำลังดีครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ